สภาพบ้านเกือบสิบหลังหน้าโรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยาอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสที่พังเสียหายเกือบทั้งหมดสร้างความหวาดหวั่นให้นางเฮียงนรากุลมงคลชาวไทยเชื้อสายจีนที่ตั้งหลักปักฐานมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกครั้งที่เกิดความรุนแรงในอำเภอรือเสาะลูกๆของนางเฮียงจะขอให้ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่ความผูกพันกับบ้านและผู้คนที่นี่จึงยอมขัดใจลูกหลานและไม่ยอมย้ายออก
ก็ระวังอยู่นะลูกระวังดูดูอยู่เลยนะไม่ใช่ไม่ดูระวังนั่นแหละ แต่ว่ากับมันมันปลอดโปร่งเลยวันนั้นน่ะไม่มีคนไปงานศพกันมั่งไปทำไปกันมั่งไม่เคยมีบ้านนี้ก็ไม่มีไปเยี่ยมเยี่ยมแม่เขา
ไม่แตกต่างไปจากความเสียหายในบ้านของนายพร้อมพงษ์พูนพิพัฒน์ฝ้าเพดานที่แตกร้าวเพราะแรงอัดของระเบิดหลังสถานีตำรวจภูธรรือเสาะที่ห่างจากจุดแรกไม่ถึงห้านาทีแม้จะทำให้เขาหวาดกลัวแต่ก็ไม่เคยทำให้รู้สึกโกรธเคืองเพื่อนต่างศาสนาว่าเป็นต้นเหตุ
ไม่อยากจะอยู่ แต่ว่ามันบ้านเราเกิดที่นี่เราอยู่ที่นี่ คือว่าในลักษณะของของลงในส่วนนี้ก็ ถ้าพูดว่าการทำงาน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ออก
แม้สองพื้นที่ที่ตกเป็นเป้าหมายระเบิดในอำเภอรือเสาะจะเป็นย่านชุมชนไทยพุทธแต่ผลจากการกระทำของผู้ก่อเหตุกลับเกิดขึ้นกับคนมุสลิมเช่นกันโดยเฉพาะครอบครัวของเด็กหญิงศศิการสูเหล่งวัยสามขวบที่เสียชีวิตและพ่อที่บาดเจ็บสาหัส รวมถึงกำลังใจของเด็กๆโรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยาซึ่งกว่าร้อยละแปดสิบก็เป็นเด็กมุสลิมซึ่งยังคงหวาดกลัว
บอกว่าเนี่ยเราเราก็ร่วมเรียนกันนะร่วมร่วมอยู่กันซึ่งกันและกันในส่วนของนักเรียนที่เขามีเพื่อนก็พยายามบอกว่าเราก็เป็นเพื่อนซึ่งกันและกันมาอยู่ร่วมเรียนกันนะครับ
อำเภอรือเสาะเป็นพื้นที่ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยพุทธจำนวนมากแต่เหตุความรุนแรงในรอบแปดปีทำให้มีการย้ายถิ่นมากขึ้นแต่ชาวบ้านบางคนตั้งข้อสังเกตว่าหลังเกิดเหตุรุนแรงมักจะมีการขอซื้อที่ดินหรือเซ้งกิจการทันทีหลายคนจึงมองว่านอกจากต้องการสร้างสถานการณ์แล้วอาจมีกลุ่มคนที่แสวงหาผลประโยชน์จากสถานการณ์แฝงอยู่ด้วย TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน